สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี Aof Kolok ทุกๆท่านนะครับ ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เป็น อี พี พระปิดตาพิมพ์ปั้น ของหลวงพ่อคนวัดบางแซะอยู่ระหว่างยุคปี สองสี่หกศูนย์ ถึง สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นปิดตาพิมพ์สองหน้าที่หาชมยากนะครับ และเป็นยุคแรก และเดี๋ยวจะผมมาจะอธิบายว่าจุดพิจารณาดูยังไงนะครับ แล้วก็ผมได้นำองค์ยุคหลังมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ระหว่างเนื้อแต่เป็นพิมพ์เดียวกัน คือพิมพ์หลวงพ่อคนเนี่ยต้องบอกว่า มีพระเกจิยุคหลังเอามาถอดพิมพ์เยอะนะครับ ก็จะบอกจุดพิจารณาว่าผมพิจารณายังไง แล้วก็มีการดูเนื้อยังไง การแต่งพิมพ์ยังไง ก็ลองชมกันครับ ประวัติเริ่มแรกเดิมทีนะครับ จากปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่อคนได้ทำพระปิดตาพิมพ์สองหน้านี้มาเพื่อแจก แจกครูหมอนะฮะ ก็คือเหมือนพราหมณ์นะครับ การเข้าพิธีต่างๆนะครับ ท่านทำมาเพื่อแจก แล้วคราวนี้พระปิดตาบางแซะพิมพ์สองหน้าเนี่ยจะแจกเฉพาะวงใน ซึ่งถ้าเปรียบเทียบก็คือหายากมากนะครับ ก็เป็นพระปิดตาที่มีสองหน้าเอกลักษณ์ก็คือด้านหน้าจะเป็นพระปิดตาพิมพ์แจกแม่ครัว ด้านหลังจะเป็นพระของท่านเองนั่นคือหลวงพ่อคนวัดบางแซะนะฮะ จะเป็นเนื้อว่านคุกลักนะครับ แล้วก็จุ่มลักอีกทีนึงนะฮะ บางองค์ก็ไม่จุ่มแต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ยุคต้นนะครับ <coughs> เลยเนื้อค่อนข้างที่จะเก่าและมวลสารชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปเปรียบเทียบกับพระที่ครูหมอทำนะครับ ก็คือคนละเนื้อและคนละพิมพ์นะฮะ ถอดพิมพ์อย่างชัดเจนนะครับ ผมได้นำมาเปรียบเทียบเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ ว่าพิมพ์หลวงพ่อคนเนี่ยจะใหญ่ และพิมพ์ครูหมอเนี่ยจะเล็กนะครับ ก็ยังไงติดตาม อี พี หน้านะครับ ที่เป็น อี พี รวมเนื้อนะครับ ผมจะอธิบายเรื่องเนื้อหามวลสารและการปาดแต่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ลองติดตามติดตามชมได้นะครับ เพราะว่าเป็นคลิปความรู้ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปนี้ ของ part ครบทุก part เพื่อนๆก็จะ อาจจะดูพระปิดตาหลวงพ่อคน เป็น เป็นวิชาติดตัวไว้ให้กับเพื่อนๆ ก็ สามารถมี นำมาปล่อยหรือนำมาให้ผมเช่าหรือว่า ให้ผมพิจารณาออกบัตรได้นะครับ part นี้นะครับ ผมได้นำพระปิดตาสองหน้ามาให้เพื่อนๆชม และเพื่อนๆติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีอะไรจะให้เพื่อนๆดูก็คือการดูพิมพ์ดูเนื้อ สุดท้ายแล้วผมจะเอาสามพิมพ์สามแบบและสามเนื้อที่เหมือนกันมาให้เพื่อนๆพิจารณาครับ ว่าดูยังไงเพื่อนๆอาจจะ ดูเก่งขึ้นและเป็นขึ้นครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมติดตาม Aof Kolok นะครับ ขอบคุณครับ